Come, baby, come on. Mm-hmm. Got your love, got a feeling, caught your bug, got the fever. Can't stop thinking about you every day. Oh.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ FeastMeUp กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะชวนทุกคนมาทำเมนูกุ้งเมนูหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยฮิตมากอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะรู้จักกันในชื่อกุ้งถังนั่นเองนะฮะเริ่มต้นเราก็จะนำกุ้งสดมาเตรียมไว้นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดครับ แล้วผมก็จะหั่นเลมอนเป็นแว่นใส่ลงไปนิดนึงครับเพื่อลดกลิ่นคาวของอาหารทะเลนะฮะหรือจะใช้มะนาวแทนก็ได้ครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสูตรอาหารและที่ท่องเที่ยวเด็ดๆในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เมนูนี้นะฮะนอกจากกุ้งแล้วก็สามารถใส่อาหารทะเลอย่างอื่นตามที่ชอบได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นปูหรือว่าหอยนะครับ ใส่ลงไป mix กันก็อร่อยดีนะครับ พอน้ำเดือดแล้วตอนนี้ก็ใส่กุ้งไปเลยนะครับ ต้มสักประมาณ 10-15 นาทีนะฮะแล้วแต่ไซส์กุ้งนะครับ ต้มให้กุ้งสุกเลยนะครับ สำหรับจุดเด่นของเมนูนี้นะครับก็คือน้ำซอสที่มีกลิ่นหอมของเนยกระเทียมแล้วก็เครื่องเทศ ซึ่งพอนำมาทานคู่กับกุ้งสดๆหวานๆแล้วเนี่ยจะทำให้กินเพลินจนหยุดไม่อยู่เลยนะฮะ ช่วงที่เราต้มกุ้งนะครับเราก็จะมาผสมเครื่องเทศเตรียมไว้ก่อนเลยนะฮะ ส่วนผสมก็จะมี Old Bay Seasoning นะครับซึ่งเป็นเครื่องเทศที่ผสมสำเร็จแล้วนะครับเราจะใช้ 4 ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็มีขายนะฮะ แล้วก็พริก Cayenne 2 ช้อนโต๊ะนะครับพริกตัวนี้จะไม่มีความเผ็ดนะครับจะทำให้เพิ่มกลิ่นเฉยๆนะครับต่อไปก็ใส่พริก Paprika 2 ช้อนโต๊ะครับตัวนี้ก็ทำให้เพิ่มกลิ่นเหมือนกันนะครับไม่เผ็ดแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของสีด้วยนะครับให้มันสีแดงน่ากินครับจากนั้นก็ผสมรวมกันแบบนี้นะฮะคลุกรวมกันเลยครับ พอกุ้งสุกแล้วเราก็นำกุ้งออกมาพักไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็จะไปทำตัวซอสกันครับสำหรับเมนูนี้นะฮะถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะรู้จักชื่อซอสเนี้ยในชื่อว่าโฮชาแบงนะครับที่มาของมันก็คือเป็นชื่อเมนูสไตล์ Louisiana ของทางร้าน Boiling Crab ที่โด่งดังมากในอเมริกานั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็จะเตรียมกระเทียมครับแต่เนื่องจากใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะใช้เครื่องปั่นปั่นเอานะครับถ้าใครจะสับหรือจะตำก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับ ต่อไปผมก็จะละลายเนยในกระทะนะครับเมนูนี้จะใช้เนยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำซอสเคลือบกุ้งได้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ ถ้าใครกังวลว่าเนยเยอะเกินไปนะครับก็อาจจะแทนที่น้ำมันในเนยด้วยน้ำมันที่เป็นไขมันดีนะครับอย่างเช่นน้ำมันมะกอกอะไรแบบนี้นะฮะ พอเนยละลายเป็นน้ำนะครับ ผมก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเนยจะไหม้ซะก่อนครับ แล้วก็ใช้ไฟต่ำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเพิ่มไฟนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยครับ แล้วก็ใส่เครื่องเทศที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปนะฮะ แล้วก็ใส่ซอสพริกศรีราชาลงไปนะครับ ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆเนี่ยก็สามารถใส่พริกป่นลงไปเพิ่มได้ตามระดับความเผ็ดที่ต้องการเลยนะครับ ตอนนี้ได้ซอสแล้วผมก็จะหั่นข้าวโพดเพื่อเตรียมใส่ลงไปด้วยนะครับ โดยที่เราจะใช้ข้าวโพดที่สุกแล้วแบบไหนก็ได้เลยนะครับ จากนั้นสุดท้ายผมก็จะใส่กุ้งกับข้าวโพดลงไปคลุกกับซอสเมื่อกี้นะครับ พอคลุกเข้ากันดีแล้วก็นำไปเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมราดน้ำซอสลงไปด้วยนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยอยู่ที่น้ำซอสเต็มๆเลยนะฮะ ตอนทานนะฮะสำหรับเมนูนี้ถ้าจะให้ถนัดและอร่อยที่สุดก็คงต้องใช้มือทานนะครับ ก่อนทานก็อย่าลืมเอาไปจิ้มซอสให้ชุ่มๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ FeastMeUp กันอีกในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ